นี่ก็กลางเดือนมกราคมกันแล้วนะคะ อากาศยังดีอยู่เลยค่ะ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจรับลมหนาว แล้วก็บรรยากาศดีๆ ทั้งสถานที่ ห้องพัก ลานอเนกประสงค์ สนามฟุตบอล แล้วก็มีสระว่ายน้ำไว้ให้เด็กเล่นกัน แปซิฟิค ฟาร์มวิว ไทรโยค กาญจนบุรี วันนี้เราก็เดินทางมาเป็นครอบครัวค่ะ จัดทริปใหญ่เหมารีสอร์ทกันเลยทีเดียว ก็จัดขบวนรถเดินทางจากกรุงเทพสู่อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีกันค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทาง ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีจุดที่เราแวะชมความสวยงามอยู่ตลอดเวลาค่ะ จุดแรกก่อนจะถึงที่พักนะคะ เรามาไหว้พระขอพรกันที่วัดเขาช่องพัฒนาราม อำเภอท่ามะกาค่ะ
ตอนนี้เราก็ อยู่กันที่วัดเขาช่องนะคะและนี่ก็เป็นทริปเที่ยวเป็นหมู่คณะแล้วกันนะคะ ก็จริงๆแล้วเราจะไป มีทริปที่ เป็นทริปกาญจนบุรีอะค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปยังที่พักเนี่ย เราก็จะแวะกันที่ วัดเขาช่องก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาไหว้พระขอพรนะ เป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่แล้วกันและนี่ถือเป็นวัด แรกที่เข้ามาไหว้พระขอพรในช่วงปีใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน
ความโดดเด่นของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นบ่วงนาคบาศค่ะ เราเดินลอดซุ้มบ่วงนาคบาศไปจนสุดทางเดิน เพื่อนมัสการหลวงพ่อองค์แสน องค์ดำ 200 ปี ส่วนทางด้านขวาของซุ้มบ่วงนาคบาศนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิด 8 สี ซึ่งมีความสวยสง่า แล้วก็มีความงามที่แปลกตามากๆเลยล่ะค่ะ ด้านซ้ายนะคะ ถ้าเราเดินขึ้นบันไดไปด้านบนจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางไสยญาติองค์ใหญ่ ซึ่งมีขนาดถึง 21 เมตรเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึง จุดแวะจุดที่2นะคะ จากทริปกาญจนบุรีนะคะ ตรงนี้ก็คือ สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ นี่เคยมาแบบ เมื่อนานแล้วค่ะ นานนานมากๆแล้วเกือบ10 ปีแล้วค่ะ อันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มานะคะ แล้วก็ น่าจะสวยเหมือนเดิม
ไหนๆก็มาถึงกาญจนบุรีทั้งทีแล้วนะคะ หนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่เรานึกถึงเป็นลำดับต้นๆเลยเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ ทางรถไฟที่ทอดตัวยาวข้ามแม่น้ำประมาณ 300 เมตร เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของเมืองกาญนะคะ และก็อีกทั้งยังเป็นรถไฟสายประวัติศาสตร์ของโลกในช่วงของสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกด้วยนะคะ ไฮไลท์ในการมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็คือการได้มาเดินบนรางรถไฟบนสะพานข้ามแม่น้ำแควซึ่งมีระยะทางกว่า 300 เมตรค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น บรรยากาศของ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ที่ไหนที่เราก็รู้กันกาญจนบุรีนะคะ ก็มุมสองข้างของแม่น้ำแควมันก็ยังมีความ สงบแล้วก็มีความร่มรื่นไหมก็ตอนนี้แดดร้อนนะคะ ถ้าเป็นอีกช่วงหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะ บรรยากาศดีกว่านี้ แต่ตรงนี้เป็นช่วงเที่ยงวันนะคะ ก็ มันยังมีความสวยเหมือนที่เราเคยมาตั้งแต่จะย้อนไปก็นานแล้วนะคะ แต่สภาพแวดล้อมโดยทั่วไปก็ยังสวยแล้วก็ยังน่าเที่ยวอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ถ้าหากจะพูดถึงประสบการณ์ของการเที่ยวสวนสัตว์ในแบบที่เราเคยเจอนะคะ ก็คือการเดินหรือไม่ก็นั่งชมสัตว์แต่ละชนิดที่อยู่ในกรงขังนะคะ แต่ถ้าเรามาเที่ยวที่นี่ค่ะ สวนสัตว์เปิดซาฟารีปาร์คกาญจนบุรี เราจะได้ความรู้สึกอีกแบบ ก็คือการที่ได้ใกล้ชิดกับสัตว์มากที่สุดเลยล่ะค่ะ ทั้งในโซนเสือ โซนสิงโต ม้าลาย แล้วก็ยีราฟ สวนสัตว์เปิดซาฟารีปาร์คกาญจนบุรีนะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอบ่อพลอยค่ะ ห่างจากตัวเมืองไปประมาณสัก 40 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นเลยนะคะ แล้วก็ค่าเข้าชมเนี่ย ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่ 200 บาท แล้วก็เด็ก 100 นะคะ การจะเข้าไปชมได้เนี่ย ก็จะต้องมีรถนำเที่ยวพาเข้าไปนะคะ ซึ่งจะเป็นรถบัสคันเล็ก แล้วก็มีพร้อมกับอาหารสัตว์นะคะ โดยที่เราสามารถที่จะนั่งรถ แล้วก็ให้อาหารสัตว์จากในรถได้เลยค่ะ ความเพลิดเพลินของเราที่ชมสวนสัตว์นะคะ มันก็เหมือนกับเราย้อนเวลาวันๆไปในวัยเด็กอะค่ะ ไฮไลท์ที่สำคัญก็อยู่ที่ยีราฟล่ะค่ะ ก็ว่ากันตามตรงแล้วนะคะ ยีราฟเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสัตว์ที่อยู่เมืองไทยอะค่ะ เราเคยเห็นแต่ในสารคดีแถวแถวแอฟริกานะคะ ทุกคนก็ต่างตื่นเต้นกันเลยแหละ เมื่อเจ้ายีราฟเนี่ยโผล่หัวเข้ามา ซึ่งในความตื่นเต้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งความระทึกทั้งเสียงร้อง ซึ่งเคยเห็นแต่ในสารคดีท่องเที่ยวค่ะ และวันนี้เราก็ได้มาเจอตัวเป็นๆ
เอา เข้มเอากระสอบมาใส่ไปเข้ม เอา กระสอบปานมาใส่กระสอบปาน เฮ้ยรอเลยอ่ะรอเลยอ่ะ รอเลยโอ้ ป้ากระยาน มาแล้ว พ่อแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่นี่ แปซิฟิค ฟาร์ม วิว ไทรโยค กาญจนบุรี บรรยากาศดีดีท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงกลางเดือนมกราคมและอากาศก็ยังดีและก็ยังมีลมที่ยังเย็นอยู่มากเลยล่ะค่ะ ในส่วนของ แปซิฟิค ฟาร์ม วิว นะคะ ก็จะมีห้องพักทั้งแบบเป็นบ้านหลัง หรือถ้าใครจะมากันแบบเป็นกลุ่มแก๊งแบบเรานะคะ ก็สามารถที่จะนอนเป็นบ้านหลังใหญ่ 2 ห้องนอนติดกันก็ได้ หรือถ้าหากใครมากันเป็นคู่ 2 คน ก็สามารถนอนเป็นบ้านหลังเดี่ยวได้เช่นกันค่ะ หรือจะเลือกนอนบ้านหลังที่ติดกับสระว่ายน้ำนะคะ ที่นี่ก็มีบริการให้ทุกคนค่ะซึ่งบ้านทุกหลังนะคะ ก็จะถูกรายล้อมไปด้วยภูเขาลูกเล็กลูกใหญ่สลับกันไปมาเลยล่ะค่ะ สำหรับไฮไลท์ตรงกลางนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำที่ทำให้เราเพลิดเพลินไปกับการเล่นน้ำนะคะ และตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นลานกิจกรรมโดยรวมค่ะ ที่เราจะสามารถกางเต็นท์ได้ด้วย และตอนนี้เราก็มากางเต็นท์ แล้วก็มีกิจกรรมทานอาหารกันที่สนามหญ้าค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่จัดเลี้ยงค่ะ ทางรีสอร์ทก็จะมีการนำคาราโอเกะเครื่องเสียงเครื่องดนตรีมาให้เราพร้อมเลยล่ะค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทางรีสอร์ทบอกว่าเราส่งเสียงดังได้ทั้งคืน เพราะไม่มีใครมาร่วมพักกับเรา เพราะเราเหมาทั้งรีสอร์ทเลยล่ะค่ะ
ยอมนี่ สวัสดี ยามเช้ากับอุณหภูมิ 17 องศาที่ไทรโยคนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมง 7 โมงแล้วนะคะ คือ อากาศ เย็น ยังเย็นอยู่ แล้วก็อากาศดีมากเลยค่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ กับการมาพักผ่อนในครั้งนี้นะคะ มันก็คือการที่เราได้อยู่กับครอบครัว กับพี่น้อง ได้พากันมาพักผ่อน อยู่กับธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติก็เหมือนสิ่งที่ถูกสร้างมา เพื่อที่จะเยียวยาทุกสิ่ง จริงๆค่ะ